สวัสดีครับ มาอยู่กับน้องกล้วยหอมเหมือนเดิมครับผมมาแล้วมาถึงที่ทำงานแล้วครับผมดู เอ๊ะ เอ๊ะ ดูสนุกกันใหญ่เลยครับ โอ้ยได้สายมาใหม่ครับผมดู เอามาอยู่ที่ใหม่แล้วครับผม ดูความสนุกกำลังเริ่มแล้ว อะไร ดูเอา เอา โอ้ โอ้ นี่ ใส่กองสายครับ เป็นยังไง ไม่สนใจเลยไม่สนใจเลย เอา ความสุขเด็กน้อยครับผมวันนี้ดู ให้มาทำงานได้น่ะนั่นนั่นนั่น นั่น นั่นจอมพลังมาแล้ว จอมพลังมาแล้ว โอ้ยจอมพลังครับผม บอกอยู่คนเดียวสนุกคนเดียวโอ้ขาหลัง ไปเล่นไปไปเล่นไป เอ้าแม่ก็อยากเล่น โอ้ยอาบน้ำมาเสร็จครับผมดู เอาตามสบาย มีเสียงมีเสียง นี่ เป็นไง เป็นไง เป็นไงหอมเป็นไง โอ้ยสนุกแต่เช้าแล้วครับผมวันนี้ โอ้ชนชน เอ้าคุณแม่ก็เล่นอยู่ฝั่งนี้ พี่บ้าไปเล่นวะ เฮ้ยเอายางรถดีกว่าหอมบอก อู้คุณแม่พ่อคุณแม่ครับผมโอ้นุ่นครับผมนะ มีแม่แม่ใจดีนะครับผมนะ มาป้อนอาหารน้องช้างแล้วครับผมเนี่ย เอาเอาไปนี่เอา เอา ดีใจดีใจดีใจ โอ้ยทั้งแม่ทั้งลูกครับผม เอา ครับผมแม่แม่มาทำบุญแล้วครับผมเนี่ย
นี่อะไรครับเนี่ย